ฮะสวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อาร์ตนะครับ เจ้าของช่อง ART SOONTEEN นะครับ เพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40 ถึง 45 นะครับ อ่ะ มาเรามากับคอนเทนต์วันนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ แงะให้ดูนะฮะตามชื่อนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับรองเท้า 1 คู่นะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็น limited 1เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็น1คอลเลกชันที่แบบ เฮ้ยมันดีมันเด็ดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาเจอ ซึ่งณช่วงเนี้ย ช่วงที่ถ่ายอ่ะบวกลบลบไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เราเจอคู่นี้หลายหลายเพจ บอกได้เลยว่าหลายหลายเพจ และคู่นี้ซื้อมาในอารมณ์ที่ว่าเอามาเก็บไม่ได้ขายเลยแน่นอนนะครับ ตัวกระเป๋าที่เป็น Neverfull เนี่ยถามว่าถ้าทุกวันนี้เอามาขายเนี่ยคือราคาแบบพุ่งกว่า Neverfull ธรรมดานะฮะ มันคือ limited นะครับ แล้วคู่เนี้ยก็ไปประมูลมาให้น้องไปประมูลมา เพราะว่าเขาปิดนะเวลาเที่ยง ซึ่งเราอะยุ่งเหยิงมากเราก็ฝากน้องไปประมูล น้องสองคน คนแรกก็ไปถามก่อน คืออีนี่ก็จะรู้สึกจุกจิกละเอียดยุกยิกนิดนึง ก็คือมันก็กลัวเราด่าอีกที ถามในเพจว่ารองเท้าสภาพดีไหมแบบมีอะไรที่ปิดบังไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเพจก็ไม่ได้ เพจก็แบบ คือ I เข้าใจว่าอยู่แบบประมูล แต่ถ้าคุณจะประมูลคุณต้องกล้าที่จะเปิดเผยทั้งหมดให้ประมูลไม่ใช่ถ่ายรูป บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวหรือว่าแบบไม่เต็มแล้วก็แบบเอิ่มซ่อนเขาเรียกอะไรซ่อนแผลอ่ะเออซึ่งพอน้องถามไปเขาก็ไม่ถ่ายจนใกล้เวลาเขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องประมูล ฝากไว้นะฮะ ถ้าคุณจะขายของแบบนี้คำพูดพวกนี้ควรเอาไปพิจารณานะ เราไม่รู้ว่าแอดมินเป็นคนตอบหรือเจ้าของเพจเป็นคนตอบแต่น้องได้น้องที่อาสนิทกับเพจนะบอกมาว่าเออลูกน้องแหละเออเป็นแอดมินแหละพี่ไม่ใช่เจ้าของหรอกเจ้าของมันนอนอยู่อะไรก็โอเค ก็เลยบอกว่าช่างมันอ่ะนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะฮะมากับนี่นะฮะหลุยส์วิตตองคู่นี้นะครับหลุยส์วิตตองนีออนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะรีวิวตั้งแต่ครั้งแรกที่มาถึงแล้วแหละแต่ว่าพอดีไปประมูลรองเท้าอีกคู่หนึ่งมานะฮะแล้วก็แบบ เออเลยทำรีวิวพร้อมกันดีกว่าอะไรเงี้ยนะนั่นแหละก็ง่ายๆนะครับหลุยส์วิตตองอ่ะให้ดูก่อนว่ามันสวยนะอ่ะมันจะเป็นสีแบบสะท้อนแสง อันนี้คืออยู่แบบที่แบบไม่ได้สว่างนะ แต่ถ้าโดนแดดนี่คือแบบว่าให้แบบยอมอ่ะ คือใส่ไปเดินช้อปปิ้งอ่ะ คนต้องมองแบบทุกคน คือรองเท้าเด่นมาก มันคือสีเขียวสะท้อนแสงพร้อมกับสีส้มสะท้อนแสง แล้วคิดดูว่าใครมันจะไม่เห็นวะอะไรเงี้ยอ่ะแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยอินกับตรงนี้ แต่มันมีทั้งเชือกแล้วก็มีแต่แบบเป็น step แปะแปะแปะอย่างนี้นะ เป็น step อย่างนี้นะ เออ นะ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นแบบว่าแบรนด์สแตมป์เห็นหรือเปล่า Brand stamp มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็แบบ คือมันเป็นแบบ คนคิดสีมันคือดีแล้วเราชอบสีเขียวอะไรแบบนี้อยู่แล้วอีกข้างหนึ่ง นี่นะครับนะพื้นอันนี้ไม่ได้ซักนะขี้เกียจว่า ใส่มันไม่ได้จะขายไงแต่ว่าก็ตามนั้นเดี๋ยวแปะให้ดูดีๆ ซึ่งเราไม่รู้ว่าไอ้แปะเนี่ยมันแปะยังไงวะให้มันแบบดูเล่นระดับอะไรอย่างเงี้ยหรอ นั่นแหละครับเดี๋ยวจะอินเสิร์ตใน eBay มีคนนึงขายคู่นี้อยู่ 90,000 กว่าบาทสำหรับของใหม่นะฮะ 91,000 หรืออะไรประมาณนั้นนะครับเป็นรุ่น graffiti นีออนนะครับ ประมาณนี้อ่ะ ชัดไหมชัดสุดแล้วไหมอ่ะ นี่นะครับด้านหน้านะฮะรองเท้าเพิ่งเห็นเหมือนกันว่า ตอนใส่แล้วก็เห็นอะว่ามันเขียนว่าหลุยหนึ่งฝั่งแล้วก็วิตตองหนึ่งฝั่ง นะอึ๊บ เห็นปะว่ามันจะเขียนหลุยหนึ่งแล้วก็วิตตองหนึ่งเนาะ นะฮะอันนี้ก็จะเอามาให้ดูว่า คือตอนแรกเอามาก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันแท้หรือเปล่า เพราะหลายๆอย่างแต่จะให้ดูตะเข็บ ดูการวิ่งงานนะครับดูการแบบ ดูการเย็บดีเห็นปะ คือนะตอนแรกอ่ะเราอ่ะคิดว่าแท้อยู่แล้วแล้วก็แบบพอแบบดูไปดูมาก็มีเริ่มมีข้อคอรหาว่าเราอ่ะมาคอรหาเองว่าเอ๊ะทำไมบางสิ่งบางอย่างบางจุดมันดูไม่แท้วะอะไรเงี้ยคือไม่แท้โดยที่แบบ วิตกจริตอะไรอย่างเงี้ยหลังซอฟเป็น 7.5 อะไรประมาณนี้นะฮะก็ ให้ดูสี นี่อันนี้เขียนว่าวิตตองนะครับแล้วก็จะเป็นแบบอันนี้จะเป็นซูเวตนะหนังกลับนะครับแล้วก็รอยเย็บแบบ ดูรอยเย็บแล้วกันอันเนี้ย โอเคเนาะเดี๋ยวให้ดูว่ามันก็จะมีปกติของหลุยเนาะ ซึ่งเราก็ถกเถียงกันอยู่หลายวันเหมือนกันแล้วน้องก็บอกว่าสุดท้ายแล้วน้องก็บอกว่าโอ๊ยพี่จะไปคิดมากขนาดนั้นทำไมในเมื่อแบบว่ารองเท้าคู่นี้ผลิตมาเมื่อ1010ก็คือ อ๋อปี 2000 ไม่ใช่2010รองเท้าคู่นี้ผลิตมาปี 2000 นะครับ FD นะ FD 0010 6ครึ่งเท่ากับผลิตปี 2000 นะฮะคู่นี้เท่ากับผลิตในปี 2000 นะครับ ซึ่งก็เท่ากับ 21 ปีแล้วนะฮะซึ่งมันก็คงต้องมีการพัฒนาบ้างนะครับอันนี้พอไปดูก็เต็มที่นะครับสติกเกอร์แปะตรงนี้ถูกต้องปกติDC ถูกต้องปกติรุ่น search เจอปกติ แล้วก็ดึง soft ออกมา soft ก็คือดูดีปกตินะฮะ soft ถ้ามันดูดีมันจะคือมันจะแข็งมันจะไม่งองแงงนะครับแต่ว่า1จุดตอนแรกที่คือสงสัยก็คือตรงนี้มันไม่มีหยัก ตรงแถวแถวเนี้ยมันไม่มีหยักแต่ปกติถ้าแบบว่า คือ20ปีที่แล้วมันอาจจะไม่มีจริงๆก็ได้แล้วก็ตรงนี้เราเป็น 6.5 อ่าฮะซึ่งตอนแรกตรงนี้แหละทำเราเฟลมากแล้วทีนี้เราก็เลยรู้สึกเราก็เลยเดินไปดูไอ้รองเท้าที่เราซื้อยกกล่องมาที่เป็นหุ้มข้อซึ่งมันก็เขียนอย่างนี้ซึ่งอันนั้นเป็นเบอร์7ครึ่งก็คือมันก็เขียนว่า 7.5 นั่นแปลว่าข้อครหาของเราอันนั้นก็หมดไปนะครับแล้วก็ ทุกอย่างมันดีหมดเลยนะฮะเสร็จแล้วก็ ปกติแล้วเราดู หมุดใต้นี่หมุดใต้ซอฟนะฮะตรงนี้ก็มีแล้วก็เป็นไม้นะครับปกติเลยคือแบบ นี่คือ20ปีที่แล้วถ้ามึงจะก๊อปได้ขนาดนี้นะ กูไม่คุยกับมึงแล้วอะไรเงี้ยแล้วรุ่นน้องก็บอกว่าโอ๊ยพี่แล้วมันก๊อปมา ตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ตอนนั้นมันแบบมาก๊อปใหม่เป็นรุ่นแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งเราบอกว่าเฮ้ยมึงก็เกินไปปะวะมึงมาก๊อปแต่ด้วยความที่มันเป็น limited แต่อะ หมุดตอกเรียบร้อยนะครับ หมุดตอกมีหนังปิดคือทุกอย่างคือหลุยส์วิตตองที่เป็น ทุกอย่างคือใช่แล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่า ไม่รู้แล้วถ้ามึงจะปลอมกูก็ยอมมึงอ่ะ แบรนด์สแตมป์หลุยส์วิตตอง นี่นะฮะแบรนด์สแตมป์หลุยส์วิตตองนะครับก็เหมือนเดิมนะครับแล้วดู soft นะฮะคือดูความละเอียดทุกอย่างนะครับ ดูนะเนี่ย ไม่คือความละเอียดของ soft มันใช่อยู่แล้วไงถ้าอย่างเงี้ยคือแบบ เราอยู่ๆมาเราก็จะพอรู้ว่าแบบ เฮ้ยงานมันประมาณนี้มันโอเคปะวะอะไรเงี้ยอ่ะเนี่ยหลุยส์วิตตองเนี่ยประมาณนี้เนี่ยฮะก็เลยเอามาให้ดูนะครับคู่นี้ อ่ะคู่นี้นะฮะที่บอกนะครับใน eBay มือหนึ่ง เอาเป็นว่าดูใหม่ไม่รู้ว่า1หรือไม่1อ่ะมันขายอยู่ประมาณ 91,000 เท่าไหร่เนี่ยแหละเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูอันนี้ก็ได้มาในราคา1,000 กว่าบาท ประมูลมา1,000 กว่าบาทคือคนก็คงไม่เอาอ่ะคือใส่ก็ยากสีก็รุนแรงอะไร something หลายหลายแดดอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็คือข้างหลังก็จะแบบว่าเลอะๆเทอะๆแบบเละเทะก็ตามนั้นนะก็ลองไปหากันดูนะฮะสำหรับหลุยส์วิตตองอันนี้ที่บอกก็คือจุดที่มันเข้าๆอันนี้ตัวนี้ที่ให้เอามาดูก็คือเพราะมัน limited แล้วก็คือมีการถกเถียงกันหลาย หลายหลายคนน้องก็บอกว่าแท้พี่จะไปคิดมากเยอะเกินเวอร์ป่วยไปแล้วก็โอเคถึงมันไม่แท้แต่ใส่แล้วก็เด่นมากคู่นี้แบบ อ่ะทุกคนลองเม้นต์มากันว่ามันแท้หรือไม่แท้นะครับถ้าดูมาถึงนะตอนนี้นะฮะลองช่วยๆกันนะครับยังไงวันนี้ไปก่อนนะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมนะฮะช่องART SOONTEENนะครับกับแงะให้ดูนะฮะแล้วก็เพจนะครับรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40-45 นะครับเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยได้ขายนะฮะหรือว่า เข้าไปดูเข้าไปพัวพันกันก็ได้นะแล้วก็ มี IG แล้วก็มี Shopee ยังไงก็ลองติดตามไปดูกันแล้วกันนะครับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายว้าว